สัมมนาติดอาวุธเติมความรู้ส่งท้ายปี TNN ช่อง 16 จัดงาน Path to Sustainability รายการการตลาดเงินล้าน TNN ช่อง 16 จัดงานสัมมนา Path to Sustainability ปั้นแบรนด์ธุรกิจสู่ความยั่งยืนเปิดมุมมองการทำการตลาดยุคใหม่ปรับกลยุทธ์วางแผนธุรกิจรับความท้าทายในปี 2568 เผยเคล็ดลับการสร้างแบรนด์ที่มีคุณค่าและยั่งยืนจากผู้บริหารระดับสูงขององค์กรชั้นนำเพื่อขับเคลื่อนองค์กรให้เติบโตในสมรภูมิการค้าโลกได้อย่างแข็งแกร่ง โดยงานจัดขึ้นที่บริเวณด้านหน้า MCC Hall ชั้น 3 เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิ ดร.บุรณินทร์ รัตนสมบัติ นายกสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทย กล่าวว่าปี 2568 เศรษฐกิจไทยต้องเผชิญความท้าทายจากการแข่งขันภายนอกที่รุนแรงขึ้นไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งระหว่างประเทศ เศรษฐกิจผันผวนปัญหาสิ่งแวดล้อมและภัยพิบัติซึ่งส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจอย่างชัดเจนโดยในอาเซียนคาดการความสูญเสียทางเศรษฐกิจที่ 1 ล้านล้านบาท หากแบรนด์สามารถปรับกลยุทธ์การตลาดเพื่อรับมือกับปัญหาเหล่านี้ ก็จะตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคและนำไปสู่ความยั่งยืนของธุรกิจนอกจากนี้ การปรับแนวคิด Conventional Brand ไปสู่ Sustainable Brand หรือแบรนด์ที่ยั่งยืน โดยยังคงเน้นผลกำไรควบคู่กับการส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างมูลค่าสินค้าและบริการภายใต้แนวคิดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รวมถึงการกำหนดเป้าหมายของแบรนด์ให้เกิดผลบวกต่อสังคม พร้อมใช้นวัตกรรมอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ธุรกิจเข้มแข็ง หลังจากนั้นไปฟังกุญแจไขสู่ความสำเร็จในการสร้างแบรนด์จาก นายธีรพงษ์ระบือธรรมประธานกรรมการบริษัทสมุนไพรไทยหงไทยจำกัดเผยว่าปัญหาหนึ่งที่นักการตลาดต้องเจอเมื่อสินค้ามีกระแสตอบรับที่ดีจะเกิดการแข่งขันด้านราคา ดังนั้นหากปรับราคาลงก็ต้องลดคุณภาพลงด้วยซึ่งแบรนด์หงไทยไม่ทำการตลาดลักษณะนี้ โดยเชื่อว่าการรักษาคุณภาพจะทำให้แบรนด์ไม่ตาย และสิ่งสำคัญคือการเก็บข้อมูลด้านการตลาดให้มากที่สุดเพื่อนำมาต่อยอดพัฒนาสินค้า ด้านนางสาวดวงดาวมหานาวานนท์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทซาบีน่าจำกัด มหาชน กล่าวว่าบริษัทได้เปลี่ยนแนวคิดจากการรับจ้างผลิตให้แบรนด์ต่างๆมาเป็นเจ้าของแบรนด์และเริ่มทำการตลาดอย่างจริงจังปัจจุบันบริษัทได้ลดสัดส่วนการรับจ้างผลิตให้ลูกค้าต่างประเทศลดลงเหลือเพียง 10% โดยบริษัทจะเน้นศึกษาข้อมูลเชิงลึกของผู้บริโภคซึ่งถือเป็นจุดแข็งของซาบีน่าด้วยการรวบรวมข้อมูลมาพัฒนาสินค้าและบริการเพื่อให้ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของผู้บริโภคได้ดียิ่งขึ้นพร้อมมุ่งเน้นการทำธุรกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืนปิดท้ายงานสัมมนาด้วยกลยุทธ์การปั้นแบรนด์ร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อดังจากนายจักริติสายสมบูรณ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทมากุโระกรุ๊ปจำกัด มหาชน ได้กล่าวว่าสิ่งที่แบรนด์มากุโระให้ความสำคัญคือการค้นคว้าวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ เนื่องจากเป็นธุรกิจด้านอาหารวัตถุดิบและรสชาติรวมถึงกระบวนการปรุงเป็นสิ่งสำคัญ นอกจากนี้ยังใช้ทุกชิ้นส่วนของวัตถุดิบอย่างคุ้มค่าเพื่อลดขยะอาหาร ซึ่งเป็นสิ่งที่ทั่วโลกให้ความใส่ใจ ทั้งนี้สามารถรับชมคลิปสัมมนาย้อนหลังทางเว็บไซต์ www.tnthailand.com และทาง YouTube ของ TNN ช่อง 16